สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพัฒนาวัดครับพี่น้องครับ พระเจ้าเตรียมบุญเตรียมงานครับ บุญพระเวสครับพี่น้อง
เติมนะครับกับนี้
ไปครับไปเบิ้งครับพี่น้องครับ
คุณแม่บุญศรี ปักอาศรีพร้อมครอบครัว300 บาท
นี่ครับวัด
คุณพ่ออำนวยคุณแม่นุกรสมสุข พร้อมครอบครัวบริจาค500 บาท
พี่น้อง
เอาข้อขอ100 บาท
กำลังทำความสะอาดอยู่ครับพี่น้อง
ตอนนี้คุณพ่อท้องอ้วนคุณแม่จันศรี ท่าสุเรือพร้อมครอบครัวบริจาคเพิ่มเติมอีก400 บาทครับผม
นี่ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางในบ้านนะครับ
ตรวจลานวัดครับพี่น้องครับ ตรวจลานวัด
ร่วมทำบุญมหาชาติน้ำกันนะครับ
ทำความสะอาดครับพี่น้อง
ทางวัดสามัคคีชัยนี่แหละนะครับ ช่วงนี้คณะกรรมการ ทุกๆคนนะครับเพื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ คนกองการนะครับกรรมการคนก็ได้ นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง พระเจ้าทำว่าทำความสะอาดครับ ครับ ตัดดา ตัดหญ้าตาม เดินวัดครับ เสียงสีดังได้จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงสีดังได้จังหน่อย เสียงสีดังได้จังหน่อย อ่ะตัดหญ้าวะเอาเรามึงอ่ะสเปดมึงอ่ะ เอา เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องครับ แล้วมียากันตัดไปเรื่อยๆครับ ดู ใกล้หลายกับญาติครับ ครับเจ้าตัดครับพี่น้อง ตัดหญ้า ข้างหลังวัดครับ ทำความสะอาด นี่ครับ อะไรครับ บริเวณนี้ทางหลังวัดครับพี่น้องครับ ที่ทางหลังวัดครับ นะครับ
ผู้ได้มีเป็นบ่ แต่มึงอันละ
กำลังทำความสะอาดอยู่วัดครับพี่น้อง
ไม่มีหลายหรอก ไปเฮ็ดมันเป็นแปลนน่ะไปพัฒนาไปกันสามคนที่คนเดียวหรอก มันหกคนมือคน
นะครับเนี่ยพอสจครับ
อดีต ว่าได้สดเผยยังน่ะ
ครับ บ่ไล่ครับ
เห็นเลย
YouTube
โอ้ยูทูบ
เป็นยังขึ้นได้มาตัดขอสัมผัสนะ
โอ้ คือ
มาเฮ็ด
ช่วงนี้มันเข้าสู่เทศกาล บุญประเพณีบุญประจำปี ของชาวบ้านสามัคคีชัยของวัดสามัคคีชัย ก็ พอดี บุญพระเวส หรือว่าบุญ มหาชาติ พระเวสชาดกก็เลย มื้อนี้ทางเจ้าวาดวัด และกรรมการวัด ได้มาประชาสัมพันธ์ เพื่อว่าให้ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านสามัคคีชัย ออกมาร่วมทำบุญ และก็มาพัฒนาวัดก่อนแต่ฮอดมือบุญกำหนดบุญผลงานก็คือ มือโฮม มือวันที่6มือวันที่7ฟังเทศน์แห่กันหลอน สำหรับมือวันที่6มีการช่วงเช้า ทำบุญตักบาตร แล้วก็ รับบริจาค เคียงชัยท่านพระท่านทั้งหลาย ช่วง หลังจากฉันภัตตาหารเช้าถวายภัตตาหารเช้าแล้ว ก็ที่มีการแห่องค์พระครุฑ จากสาน้ำอยู่บริเวณวัด แห่เขามาอยู่สู่ศาลาการประเรียน เพื่อว่าเฮ็ดตามฮีตตามประเพณีชาวบ้านเคยเฮ็ดเคยปฏิบัติมา เอาขอบคุณหลาย
ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับเพื่อเป็นผู้นำหมู่บ้านครับพี่น้อง ผู้นำหมู่บ้านผู้พาเหตุพาสั่ง ทำบุญสุนท่าน แต่ละ เจือทางเพิ่นเพิ่นละครับพี่น้องเพิ่นเคยเป็นสจมาแต่ หลายสมัยครับ นี่เพิ่นก็ได้มาพัฒนาน้ำวัดน้ำว่าน้ำบ้านน้ำเมืองครับพี่น้องครับ ไปครับพี่พายเบิ้ง
เลี้ยงไว้ดีๆ
เพราะว่าคันเป็นชิ้นนั่นมูลน้ำเหลืองอันเป็นได้ใช้หลายอยู่ เพราะว่ามันนั่นเหยไว้เด้
กำลังเติมน้ำมันเครื่องอยู่ครับพี่น้อง
นั่นมันบ่เหนียวเนาะ
ใบมันบ่อยากเข้ากะ ฝนเอาครับพี่น้องครับ ใส่น้ำมันเครื่องครับ ใส่น้ำมัน สองที่พร้อมครับพี่น้อง
ไปก่อนละซองพร้อม
เอามาฝนลูกพี่ตัดสายมาขาดเลยนะ
ครับเปิดบุตรพุทธแก่ ขึ้นเห็ดเอียงเตรียมงานครับพี่น้องครับ นี่ครับ
อันนี้มาดีนะ
เตรียมงานบุญพระเวสครับพี่น้อง
ทางผู้ลังกาทางทำพระแดนผมเขาไป
สัมภาษณ์แม่บุญบัดนี้
เอ้ยมาสัมภาษณ์ได้ยัง
โอ้ยเพิ่นฟังแน่เพิ่นออกทอดสดเพิ่นนี่
บ่ได้เสียหยังเฮ็ดบุญบ่
บ่เป็นแม่
เสียบุญพระเวสบ่
ยายบุ เออยายบุนั่นน่ะ
บ้านเฮานี่ล่ะตามประเพณี
ไปเพิ่นฮู้ซะเอ๊ะผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่
บุญตามประเพณีบ้านเฮา
มาพัน
แม่บุ
พันเบงบักเบงยิบบักเบงยิบบักเบงบักเบงบัก
เดี๋ยวเบิ่งกล้องได้ไหมล่ะ บอกกับพี่น้องก็ได้
เนี่ยมาหมุนยังก็ไม่ใช่หมุนเนี่ยหมุนอันบักเบงไฟบักเบง ดอกไฟใส่บักหมุนของพระเวทเนี่ย เคียงห้อยเคียงพันละเนี่ย
เคียงร้อยเคียงพันเฮานี่ล่ะ
ครับผู้เฒ่าผู้แก่ได้บาดเนี่ยนะครับพี่น้องครับ เจ้าพระเฮ็ดพระสั่งบุญครับ เป็นบุญพระเวส
พระเวทตะเกาตะแก่ห่อแล้วตะขุนโบราณโบราณเฮามา เฒ่าผ้าเห็ด พวกไปว่างดอกไม้ย่อยเคียงย่อยเคียง
นี่ครับเขาเจ้า อันนี้แหละครับพี่น้องครับ
คุณแม่หมอไม่คุณแม่คนนี้คนเดียวน้ำหนัก
ที่เขาเจ้า เฮ็ดตุงบ่มื้อนี้ นี่ครับที่เขาเจ้าเฮ็ดตุงครับนี่แขนแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ พระเจ้าสิมาแขนแบบนี้ครับพี่น้องครับ ที่ท้ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮ็ดตุงครับนี่เขาเจ้ามาแขนแบบนี้ครับ นี่ครับ งามครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้อง เขาเจ้าเตรียมงานครับ นี่ครับเตรียมงานไว้เพื่อเชียง วันที่6ครับพี่น้อง เป็นบุญมือห้อมครับ ผัด อาจารย์กันนะ <laughs> นี่ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับเจ้าอาวาสครับพี่น้องครับ เจ้าเฮ็ดบุญพระเวสครับ
กำลังเตรียมให้พ่อออกไม่ออกกำลังเตรียมงานบุญพระเวสบุญเดือน4บุญมหาชาติวันที่6ที่7มีนานี่ล่ะ เชิญชวนพ่อออกแม่ตนเด้อผู้ใดว่างก็มาร่วมบุญนำกัน สะสมทานบารมีอันยิ่งใหญ่สำหรับบุญประเพณีของไทยอีสาน โดยเฉพาะของไทยอีสานเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่ว่าส่วนมากก็คือเฮ็ดทั้งเบิดล่ะทั่วประเทศแต่โดยเฉพาะอีสานก็ถิ่มบ่ได้ในช่วงเทศกาลหรือช่วง เหตุการณ์บ้านเมืองจังซี่ก็บ่เป็นหยังก็สามารถเฮ็ดได้เพราะว่าเขาก็มีมาตรการป้องกันอยู่ แล้วก็เชิญชวนเด้อ
ครับ
อาจจะเริ่ม
เชิญพรครับ ปัจจัยครับนี่เป็นผาพระเวสครับพี่น้องครับ นี่ครับก็จะเอาครึ่งรอบๆศาลาครับพี่น้อง เสาผู้แจกเฮ็ดด้วยนี่ครับพี่น้องครับ
อยู่นี่แล้วต้องยำยำแล้วขาม ไปยำแล้วขามตัวเอง
พี่น้องครับ นี่คือใบตะเคียนครับ ไม้ตะเคียนที่วัดครับพี่น้อง นี่เป็นไม้ตะเคียนครับพี่น้องครับ พระเจ้ามาเอาเหล็กเอาเบอร์มาขอเหล็กครับ นี่ครับ ไม้ตะเคียนขอเหล็กขอเบอร์ครับพี่น้อง ผู้ต่อผู้แก่เพิ่นก็มา สารยังเฮ็ดไม้ไผ่ครับ เตรียมงานครับ นี่แล้วก็สารตอกสาร
เตรียมงานบุญมหาชาติมหาชาติ
เตรียมงานบุญมหาชาติครับพี่น้องครับ
เวสสันดร
นี่ผู้ เรียนผู้ผ้าเฮ็ดผ้าสั่งครับ เฮ็ดบุญเฮ็ดงาน
ชาดกภาคอีสาน
อันนี้คือหมองรวมบริจาค หมองนี้หมองรวมบริจาค
ตรงนี้มองร่วมบริจาคครับ
นี่หมองรวมบริจาคนี่
เงินที่บริจาคครับ
เงินที่บริจาคเพิ่นเก็บไปไว้เป็นเงินกลางแล้วก็มีเพิ่นเอาไปใส่ใจ นี่แหละน้ำผู้ร่วมบริจาคมีเรานี่ประมาณ109 คน
ผู้จ้างท่านออกก็ทอยคอยทยอยมา
คอยทยอยออกมาเรื่อยๆ ใกล้ที่เริ่มงานแล้วละเหลืออีกอยู่ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อนี่ละ
วันที่เท่าใดครับ
งานนี่มันเริ่มวันที่6เนาะ เริ่มห้อมบุญวันที่6กับฟังเทศ วันที่7
โซ่ฟังเทศวันที่8
เศร้าฟังวันที่8แล้วก็แห่กันหลอนนี่วันที่7แม่นบ่
อืม
แห่บุญตามประเพณี แต่พระเวทนี่แห่วันที่6ยามมื้อแลง ปีนี้ก็เป็นโควิดแน่เพิ่นก็เลยบ่มีการ บ่มีมหรสพพบงานอิหยังต่างๆดอก
อืม
เฮ็ดเป็นตามประเพณี
เออ
ตามเหตุตามข้อง
ตามนี้ตามคลอง
ตามเหตุตามข้อง
ครับช่วงแห่พระเวสก็ค่อยเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ
ไปเบิ่งอีกทีนึง
เดี๋ยวสิไทยพี่น้องเบิ่งอยู่
เลขกับว่าท่านมีดอกช่วงนี้แต่ว่าว่างหันเพิ่นมานั่น 557บึ้มลงมาอีกแล้วนั่น
นี่ครับวัด
นั่นน่ะอยู่ดีๆน่ะหัวลงน่ะ
ที่รอบวัดครับพี่น้องครับ เอาครับสิปิดคลิปแล้วครับพี่น้องครับ ปิดคลิปแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ